สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ สาวน้อยก็ได้มาเกี่ยวข้าวอีกแล้ว อู้นดอย ส้มบรรยากาศรอบๆ มันแม่นหมอกหรือแม่นควันไฟเนาะบาดที่นี่บรรยากาศนี่ บรรยากาศบ่สดใสปานใด
ใต้ดอยใต้ดอยมันบ่สดใส
โอ้นเฒ่ายายหนึ่ง ฟ้าวหลายมาตั้งแต่ไกลขันพุ่นล่ะ อันนี้ป่าเขา ป่าเขาก็หลายงานอยู่ เจ้าเกี่ยวยังบ่ทันได้แล้วเกี่ยวยังบ่ทันได้เบิด มื้อนี้ถ้าสิแล้วอยู่ก้าสองเฒ่านี่ เกี่ยวข้าว บรรยากาศรอบๆนะคะ มีแต่ดอย แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นควันไฟหรือว่าเป็นหมอกเป็นเหมยกันแน่ เกี่ยว ตะข้อห่วง เต็มกำแล้วก็ยัดใส่ถุงปุ๋ย เอาไปไว้บ้าน มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบ มื้อนี้มาสวย วันนี้มาสายไปงานศพเพิ่งมา ไปเสียศพเพิ่งมา ขยันแห้ง เกี่ยวเขา โอ้ย เพิ่นเคยเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยๆพุ่น เกี่ยวข้าวก็เลยเกี่ยวข้าวเก่ง ลูกสาว ถ้ากินอย่างเดียว ยัดใส่ถุง เกี่ยวแล้วแล้ว
โอ้ยต้นอัน ผักอีเกียงเต็ม
เก็บแอวบ่ยาย
เจ็บเจ็บแอว เจ็บแอวเจ็บเข่า เจ็บมากก็นั่ง เที่ยว
เกี่ยวแล้วแล้วก็ยัดใส่สอบไว้ เต็มสอบอัดยัด เฮ็ดเป็นกองไว้ เกี่ยวเป็นกองไว้ เดี๋ยวก็ยัดใส่สอบที่หลัง เกี่ยวแล้วก็โยนถิ่มไว้
โยนถิ่มน้ำหมู่ไว้กองไว้ มันได้กดเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย
บ่ลงบ่ทันลง
เดี๋ยว เอาไทยทำก่อนดิ วันนี้มิดจังซี่มันก็สิบ่เบิ่ง มันก็สิบ่ฮ้องดอก ว่าแม่กูบ่อยู่ดอกสิว่านั่นว่า
ง่วงเขางามงาม ง่วงเขา ที่เพิ่น ให้คนมาเกี่ยวเอา แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับเขาที่เฮา หว่านแล้วใหม่ๆนี่ล่ะเขาบ่แม่น ซ้ำบ่แม่นเขารอบสองอันนี้มันเป็นลูกเขาซื่อๆ แต่ว่ามันงามแฮง หลายคักพี่น้อง เกี่ยวแล้วบ่ผู้เฒ่าสองเฒ่านี่ มาเกี่ยวเขานำกัน
พอเอาเลยค่อยสิได้ โอ้หาผัก
เฒ่าแม่ใหญ่นี่ก็โอ้ยขยันแห้งแห้ง เราว่าเราอยู่คนเดียว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงคนพร้อม ไม่ อยู่คนเดียวจังไดคือว่าได้เลี้ยงคนพร้อมเนาะวะ
คนหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดนาเขาบ่เฮ็ดนาเลี้ยงเขานำตัว
<laughs> ใจดีแห้ง
มา
แม่ใหญ่มีประกาศ ผู้ใดต้องการให้เราเลี้ยงมาเด้อมาอยู่น้ำเล่าแล้วว่า
อยู่คนเดียวดอกมา
เกี่ยวเข้าไปไว้ถ้าเลี้ยงคนว่าซั่น
ได้เห็นเขาก็สิด่าคอ
ควบเข้าเกี่ยวบัดนี้จักหน่อยก็สิแม่นอัน นอนเกี่ยวเอาพุ่นละเบิ่งส่ง <laughs> บัดนี้คุบเข้าแล้วบัดนี้
เก็บเอาทีละห่วงสองห่วงไปซั่นแหล้ว
ดูแห้ง ดูคัก โอ้ย ขยันคัก ร่างกายก็แข็งแรง กินข้าวเช้ากับหยังล่ะยาย
กินกับ กินกับซุปบักเขีย
โอ้
เออ กินมาแต่วัดพุ่นละบ่แม่น
อืม
กินนำหมู่พุ่นละ
ไปทำบุญวัด ไปกินข้าวมาแตวัดกินกับหมู่
อืม
แล้วเจ้านางเจ้าลูกเจ้านางเจ้าลูกที่หมดมือ ก็สิได้กิน ที่ใจล่ะ
เฒ่าแม่ใหญ่หนึ่งก็นั่งแล้วบาดที่นี่ เจ็บแอว
เจ็บแอวแห้ง อดทนทนไปทนมากะทนบ่ได้กะนั่ง เที่ยวนั่งเที่ยวลุก
คันบ่เอาก็เสียดายติ ห่วงเขางามเนาะ
เสียดายแล้วคุณเป่าคุณน้ำ ต้องกิน ฉันว่าเอาก็ไปซื้อกิน หาแย่กันไว้ไปกันละ มันก็อยู่ซื่อ
กระดูกสันหลังของชาติ เศร้าไห้เศร้าหน้า อันหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินตัวนี้เนาะ
นี่ละ
ปานบักหอย
หาสูตรหน้าสู่ดินซ้ำกันกับบักหอย
หอยจูบ
หอยจูบหอยหยังก็ ต้านไปจังซี่
ไปเกี่ยวเหย้าแท้เนาะบัดที่เนี่ย
เอามัน ก็พากัน หมูสั่นจะเต็มกำมือหัวมัน
เท่าสองเท่าเกี่ยวเขาอยู่คนละหม่องพูนเท่าหนึ่ง แมบแมบอยู่พุ่น เท่าไม่ใช่หนึ่งเกี่ยวอยู่พี่ <laughs>
แต่ว่าเข้ากันแล้ว
คือสิบ่ได้คุยกันดอกเบิ่งส่งแต่ละมื้อนี่ <laughs> อยู่เกี่ยวอยู่คนละหม่อง <laughs> วิวทิวทัศน์ก็มีอยู่ ป่ากล้วย ป่าไม้ ป่ากล้วยแล้วก็ป่าลำไย เขาเจ้าปลูกอันต้นลำไยใส่นำคันแท่ เฮ็ดคันแท่ใหญ่ๆ
หน้าสวนผสม
เฮ็ดคันแท่อัน ใหญ่ๆแล้วก็ปลูกลำไยใส่ประมาณสามปีลำไยก็ ใหญ่ท่วมหัว เงียนมือ เป็นหน่วยดกขนาด เบิ่งดอย พู้นบ้านแม่ยายหนม แมบแมบอยู่ไกลๆพู้น ขยายได้บ่ ขยายบ่ได้ กล้อง ขยายพอบ่ได้ วิวทิวทัศน์ตอนนี้รู้สึกว่า ขมุกขมัวจังเลย มันเป็นเพราะอัน ควันไฟหรือว่ามันเป็นเพราะหมอกล่ะนี่
ออกเหมยล่ะ
มันเป็นหมอกเหมยกะ เอ๊ะหมอกเหมยมันก็ สวยแล้วเด้ล่ะนี่มันพอจะหมอกเหมยมันเบิดแล้วเด้มันเป็นควันพิษก้านี่
เผาถ่านแล้วหลายเดือน
อ๋อ เป็นน้ำข้นเผาถ่าน คนเผาถ่านหลาย
เผาถ่านขายซั่นแหละ
เกี่ยวข้าวลองเบิ่งกันนะสิเกี่ยวข้าวเป็นบ่ล่ะ
โอ้ยเก็บไปเอา
นั่งเที่ยวเอาจริง
นั่งมันก็มาห้องมาแห้งมัน เป็นจังได
ยังไปเที่ยวงานใหม่บ่
บ่ไปแล้วไปเที่ยวงานนี้ก่อน
ในรอบจักปีแล้วนี่เกี่ยวข้าวนี่ ยาย
หือ
รอบจักปีแล้วนี่
มัน ไม่
เอาเพิ่นเที่ยวผู้ปีได้ล่ะ
มันหกสิบกว่าปีแล้วมันก็สิ รอบหลายรอบอยู่หัว
<laughs> ไม่เงี้ยนม รอบเศร้าปี
มันประประเมินบ่ได้แล้วมัน
นี่หนีเราเกี่ยวยาย
เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง
ว่ากิน มันก็เป็นคือข้าวเหนียวคือเป็นคือข้าวเจ้าอยู่นี่ นี่นี่คือห้องข้าวเจ้าแม่นบ่
บ่มันเป็นเหนียว
นี่
เหนียว มันแห้ง มันแห้งมันก็เลยคือข้าวเจ้า
บ่มันแห้งมันแห้งรุ่นนี่แหมมันแห้งรุ่นเขาเดิม แห้งรุ่นเขาก็เป็นข้าวเหนียว
มาเด้อเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มันสิค่าแขวรถได้จังไดก่อนอันนี้ก็ได้
มันเว้าไปซื่อๆมันสิเสีย แขวรถ ผมเอออัน เออแขวรถผมสิ เสียว่าซั่น
เว้าไปทั่ว
เว้าไปที่น่ะบ่อน
สิเสียได้จังได เรื่องบ่แห้งมัน
บ่ได้ไถดินเนาะ
มันบ่มันมีเรื่องแล้วสิมาหาเล่มหมอจนเบิดพุ่นล่ะ
เอ้ยสิได้เราสิมาเลี้ยม ไปเบิ่งหน้าเราเกี่ยวเราจะเกี่ยวเอาใจอยู่นี่ ที่ข้างหลังมัน กับเกี่ยวหันแม่เราบ่เอา โตก็มาเอาเกียเอาเกียงโพดแถะคักแถะเขาเดิน โอ้จะเสียดายเนาะ
เอามานี่ ยัดใส่ถุง
ยัดใส่ถุงก่อนบาดนี้
ปวด นี่ทั้งเขาทั้งเฟี้ยงไปน้ำกัน
อืม
เฟี้ยงนี่ก็มีประโยชน์
เดี๋ยวไปปลูกผักปลูกหอมซั่นตั่วบาดนี้
เออปลูกผักปลูกผักปลูกต้นหอมต้น ใส่อันหยังก็เงาลำไยก็ได้
อืมใส่กระเทียมใส่หอมเรานี่ล่ะหอมแดงเรานี่
อืม
บ่ได้ซื้อเขาเฮ็ดพอบ่ได้ซื้อบ่เบิดเนาะ น้อยๆพู้น
เฒ่ามาใหญ่หนึ่งมาตั้งแต่ไกลขันพุ่นละ ได้หลายสอบแล้ว มันแห้ง วันนี้ก็สิเอาไปเฮ็ดจังไดล่ะยายบัดนี้เอาไปย่ำย่ำย่ำบ่
ตี บ่ตีเอาค้อนทุบเอา เอาค้อนทุบใส่ลาน
โอ้
ใส่ผ้าลานแล้วก็ค้อนทุบทุบทุบ
บ่ได้เอาตีนย่ำย่ำย่ำแม่นบ่
บ่
อืม นี่กล่องหนึง อ๋อเพิ่นเฮ็ดเป็นแถวไปพูน มันบ่แม่นการบ่แม่นเป็นการลำบากเด้ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นมาหาเกี่ยวข้าวไปไว้กิน ก็คือ อยากได้ ความอยากได้ความอยากได้ข้าวไปไว้กิน คันสิเอาทิ้งซื่อๆก็เสียดาย เพิ่นสิเอาทิ้งอะนะเจ้าของนาเพิ่น เอาก็เสียดาย ว่าข้าวมันงามเนาะ มีแต่หมากอ้วยสวยอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยงามหลาย เลยเสียดาย เพิ่นก็เลยพากันมาเกี่ยว เอาละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้จบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ